สวัสดีค่ะ ก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อพูดถึงไอติมตัดโบราณของไทย แอดก็เป็นอีกคนที่ชอบทานมากในตอนเด็กๆ แต่ตอนนี้ก็เริ่มหาทานไม่ได้แล้วค่ะ และก็เชื่อว่าเพื่อนๆอีกหลายๆคนก็คงชื่นชอบเช่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้เราก็เลยได้นำความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ว่าคิดอย่างไรหลังจากได้เห็นไอติมตัดโบราณของไทย แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับชาวต่างชาติท่านแรกได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันชอบเสียงของการตัดแท่งไอติมนั่นมาก ฟังดูเหมือนแม่ของฉันหั่นบวบ หรือมันฝรั่งในครัวตอนฉันยังเด็กเลย และคอมเมนต์ต่อมา มันดูเหมือนก้อนเชดดาชีสที่นำออกมาจากช่องแช่แข็งเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมา ฉันชอบมัน ฉันอยากลองชิมสักวัน ที่นี่ฟิลิปปินส์ไอศกรีมก็อร่อยเหมือนกัน และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันรู้สึกคิดถึงสิ่งนี้จริงๆ ฉันรักสิ่งนี้ที่พวกเขาทำในรสผลไม้ มีชาวบ้านที่ทำสิ่งเหล่านี้ด้วยมือ และมีผลไม้มากมายในไอศกรีม และที่ฉันชอบคือรสขนุน และคอมเมนต์ต่อมา เมื่อฉันดูสิ่งนี้สมองของฉันคิดว่า โอ้ ว้าว ดูดีที่สุดเลย ฉันไม่เคยกินไอศกรีมตัดแบบนี้มาก่อน สมองของฉันจินตนาการว่านั่นมันชีส และคอมเมนต์ท่านต่อมา ฉันชอบไอศกรีมนี้ ฉันมักจะกินมันเมื่อฉันไปประเทศไทย มันอร่อย และคอมเมนต์ต่อมา ฉันสามารถกินหลายรสชาติพร้อมกันได้หรือไม่ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันอยู่ที่ประเทศไทยมา 6 ปีแล้ว แต่ยังไม่เคยเจอการตัดไอศกรีมแบบนี้เลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ พระเจ้า มันดูน่าอร่อย ฉันชอบกินสิ่งนี้ เพราะฉันชอบกัดและเคี้ยวไอศกรีมของฉัน ส่วนคอมเมนต์ต่อมา ความจริงแล้วของหวานจากทุกที่ดูดีกว่า และอร่อยกว่าของหวานจากแคลิฟอร์เนีย ทำให้ฉันรู้สึกเศร้า และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ครั้งหนึ่งฉันเคยกินไอติมแท่งแบบนี้ เป็นรสแตงโม ย้อมด้วยสีเขียวอ่อน และมีเนื้อสัมผัสที่สวยงามมาก ส่วนคอมเมนต์ท่านต่อมา อยากรู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไร จะหวานหรือเปรี้ยว แต่มันดูดีมาก คอมเมนต์ท่านต่อมา ตอนฉันไปสิงคโปร์เคยกินอะไรประมาณนี้ อร่อยมาก เคี้ยวหนึบอร่อย และมีเนื้อผลไม้อยู่ข้างในด้วย และคอมเมนต์ต่อมา ฉันอยากจะลองสิ่งนี้ เสียงตัดนั่นมันสะใจสุดๆ คอมเมนต์ท่านต่อมานะคะ ไอติมนี้ของเมืองไทย เนื้อของมันอร่อยจริงๆ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะคะ ไอติมไทยๆ เหมือนโยเกิร์ตผลไม้แช่แข็งเลย อยากลองจัง และคอมเมนต์ต่อมานะคะ โอ้ my god ฉันคิดถึงไอศกรีมแบบนี้จริงๆ ตอนนี้หาดูยากมากในประเทศไทย และคอมเมนต์ต่อมา ฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่ชอบไอศกรีมแบบนั้น สีสวยและหวังว่ารสชาติคงจะดีด้วยนะคะ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ สิ่งนี้เป็นไอศกรีมประเภทที่ดีที่สุด ฉันชอบมันที่สุด และไม่มีใครมาเปลี่ยนใจฉันได้ และคอมเมนต์ท่านต่อมา ฉันเคยกินสิ่งนี้มันดีมาก ค่ารสต่างๆ 20 บาท ก็ประมาณ 800 วอน และคอมเมนต์ท่านต่อมา ส่วนที่ฉันชอบคือเสียงที่ไอศกรีมตอนตัด ฉันหวังว่าจะได้ไปประเทศไทยเพื่อพบกับสิ่งนี้ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ น่ากินมาก อยากลองสักครั้ง อยากรู้รสชาติว่ารสเหมือนไอศกรีมหรือเปล่า ส่วนคอมเมนต์ท่านต่อมา Oh my god ฉันอยากลองรสครีมมะพร้าว และคอมเมนต์ต่อมา ในอินโดนีเซียเราเรียกว่า es potong ตอนนี้หายากแล้ว ส่วนคอมเมนต์ต่อมา ฉันรู้สึกเหมือนแช่แข็งแตงแท่งเพื่อกิน และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันเป็นคนอเมริกัน นั่นเป็นอาหารที่อร่อยมาก และคอมเมนต์ต่อมา ที่อินโดนีเซียก็มีขายแบบนี้แหละ ที่เรียกว่าไอซ์คัท ส่วนคอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าสุขอนามัยของสถานที่สำหรับเก็บไอศกรีมนั้นแย่มาก และคอมเมนต์ต่อมา oh my god ฉันน้ำลายไหล สุดยอดเลย มันน่าพอใจมาก และคอมเมนต์ท่านต่อมา ที่นั่นที่ไหนในไทย ฉันต้องการที่จะไปที่นั่น และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายนะคะ ฉันขอไอศกรีมอันนี้สักอัน ฉันอยากตักแล้วก็กินมันด้วย ค่ะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะคะ ที่เราได้แปลและเรียบเรียงมาฝากเพื่อนๆกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ